ดรอปไปดรอป เป็ดชูมือ มาซิมไม่แจ้งเตือนมันแล้วแต่คนนะ ลูกหนึ่งปะ
ใช่ครับลุงหนึ่งครับ
น่าจะไม่มีคนหรอกมั้ง
มีหกสุดลุงเยอะเลย
ผมดิคุณเวส
ติดแล้วเหรอปืนบวกแล้วเนี่ย
ปืนบวกหนึ่งปืนเนสผมตีไปสามมาเพื่อน
โอ้ดวงดีจ้า
จริงครับเพื่อน
เวทไมครับดีกว่าเวท
ดาบลง
แต่อยากเล่น hardcore นะไม่อยากเล่นแบบกากๆอ่ะ
ดาบ
มึงทำได้เหรอ
ทำไม่เป็นครับ
เออไอสัตว์
แต่ว่าเล่นเล่นได้ครับ
แล้วแบบว่าเล่นจบมังกรเลยนะ
ได้ครับได้ครับ
ดีครับจุลลุง18 เดือนแล้ว
สวัสดีครับ
ใช่ทรง
เคลียร์คนเราอย่างเยอะ
ตีปืน
ยิ่งอัดเยอะยิ่งเจ็บผมพูดได้แค่นี้แหละ
จริงจริงนะ
เคลียร์คนเรายังเยอะ สัตว์ โดนโหวตอะไรวะไม่รู้มันทำเป็นว่าใครเล่น Minecraft อ่ะแล้วใครทำเป็นอ่ะ มีใครเคยเล่น Minecraft แล้วทำเป็นไหม ถามดิ เล่น Minecraft แล้วมีใครทำเป็นปะ hardcore แบบเล่นกันหลายๆคนอ่ะ ไอเธอทำได้ปะสรุป
ลุงครับผมมันมีตัวเปิดเซิร์ฟ Minecraft อยู่ลุงแต่มันไม่มีให้ปรับ hardcore ครับลุง
ใช่เหรอ
ใช่ครับมันมี Survival Adventure Creative แล้วก็ Spectator ครับลุง
โอ้อยากเล่น
มันไม่มีคำว่าโหมด hardcore ครับ
แบบตายแล้วตายเลย
แต่ที่ผมเออวินลองดูให้หน่อยวินแต่ที่ผมเห็นเขาเล่นกันทั่วไปเขาเหมือนเขาเล่น hardcore คนเดียวครับลุง
ใช่เหรอ
ว่ามันทำหลายคนยังไงอ่ะใช่ครับ
มันน่าจะมีปะมันน่าจะมีคนทำอยู่มั้ง
เนี่ยลองทำ
ใช่ครับน่าจะมีเหรอวินลองทำดิวิน
ไอวินทำได้เหรอ
เฮ้ยวินพี่มีนี่อยู่อ่ะมีคนเขาเคยแบบเปิดให้พี่โยนเองเอาเว็บและรหัสไปดิเองลองไปปรับข้างในดูพี่ดิเพื่อมันทำได้
ไม่เดี๋ยวเปิดแต่เครื่องอีเซิร์ฟอีกลัว
เออไหนลองทำดิลองทำดิ ปรับดิปรับ hardcore ลองเปิดดิลองเปิดดิ
แล้วโปเกมอนน่ะ
โปเกมอน มันทำได้อยู่ครับลุงทำได้อยู่ครับ
มิกาจูปิกาจูแล้วเอามาสู้กันเหรอและจุดจบของโปเกมอนมันคืออะไรอ่ะ
เหมือนว่ามันต้องแบบจับหาพวกแบบพวก monster ไปเรื่อยครับลุง
โอ้ยเหี้ยน่าเบื่อ
หาแบบพวกตัวเทพอะไรเงี้ยครับเวลา
จบ
สวยสวยสวยเล่นโซนเดียวกันไว้เล่นโซนเดียวกันไว้ดิเล่นโซนเดียวกันไว้ดิอย่าแยกกันนะเว้ยอย่าแยกกันนะเว้ย
อย่าทะลุไปลึก
อย่าแยกกัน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 รอมันวิ่งมารอมันวิ่งมาไม่ต้องวิ่งไปหามันไม่ต้องวิ่งหามัน สวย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  มาค่อยๆดันมาค่อยๆดันมาค่อยๆดันมาดิค่อยๆดันมาค่อยๆดันมา ค่อยๆดันมาค่อยๆดันมาเล่นโซนเดียวกันนะเว้ยเล่นโซนเดียวกันนะเว้ยเล่นโซนเดียวกันไว้นะเว้ยเล่นโซนเดียวกันไว้
ระเบิด
โซนเดียวกันไว้เล่นโซนเดียวกันไว้เล่นโซนเดียวกันไว้เข้ามาเข้ามาเข้ามาเข้ารอรับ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 ดิรอรับดิ รอรับดิรอรับดิ
เพื่อนด้วยนะ
ตายปะตายปะตายปะ ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วครบแล้ว
เพื่อนอีกเพื่อนอีก
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่ครบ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 
อุ้ยเหี้ยกูแตก
เจ๊แค่ชุบเพื่อนด้วยยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
พี่ชุบตรงไหนหน่อยชุบตรงไหนหน่อย
โอ้ยเหี้ยล้มยังไวเลยสัตว์
เพื่อนตายเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะรีบเพื่อนมาดิ
กันให้หน่อยกันให้หน่อยตรงกลางกันให้ได้นะ
ชุบตรงไหนหน่อย
กันให้ได้นะ มันชุบกันให้ได้นะกันให้ได้
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่กลางวงไฟกลางวงไฟ
ชุบลุงอยู่ชุบลุงอยู่
เฮ้ยปิดตัวชุบเขาหน่อยปิดตัวชุบเขาหน่อย
ชุบอีกชุบอีกชุบอีก
เขาหน่อยปิดตัวชุบเขาหน่อยเบลเบล
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อยเขาชุบอยู่ข้างๆเขาชุบอยู่ข้าง
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยหกโซน
มีดให้หมด
ชุบอยู่
เปลี่ยนมีดให้หมดเลย6 โซน
สัตว์
ถอยกะเพรา
ไม่เอาพี่เบาออก
ไม้ออกไปไม้ออกไปเลย
มีดลุง
สวยสวยสวย
เหี้ย
เช็คชื่อ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเราจะแก้ปัญหากับคนยังไงวะไอ้สัตว์
นับคนดินับคนดิ
นับคนดินับคนดิ
นับคน แบ่
แบ่งกลุ่มห้าเลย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 
ไปกลุ่มห้านับคนหน่อย ไม่รู้เรามีกี่คน
ไอ้เหี้ยจุกไม่มาละหนึ่งตัว
อยู่นี่ครับลุง
เพิ่งมาครับ
ครับ
แล้วดาวเหี้ยอะไรพึ่งบาไอ้เบ็ด
ไป
กลุ่มห้าแล้วนิ่งๆดิใครยืนครบกลุ่มห้าแล้วนิ่งๆหน่อยจะได้นับถูก แต่ไม่ครบทางนี้ทางนี้ว่างอยู่นะทางนี้ว่างอยู่นะ
5 10 15 20 25 27ป่ะ
27
27คน
สุดยอด
28 29ประมาณ29คนที่ผักวับกลับไปแล้วแล้วก็ชิโร่อีกหนึ่ง29
โอเค
ขาด11
เพราะว่าเราขาด11พี่ขาด11
ได้ไปขาด11
วินดูให้หน่อยวิน
อยู่เพื่อนอยู่
ครับวินดูทำเซิร์ฟไปไหนอยดิ
หัว
ไม่พี่
หัวไม่อยู่ ชิโร่อยู่วะ ไอชิโร่มันจะมีธนาคารต่อปะ
เหมือนมีตีหนึ่งเลยมั้งลุง
โอ้ยสัตว์นานจัด เปลี่ยนชุดกัน เนวาน่า มีชุดไหนเท่ๆบ้างไหมวะไอ้เหี้ยทำไมกูใส่แล้วมันดูแก่ทุกตัวเลยวะ ได้พวกที่แบบอยู่ในเซิร์ฟมันหาเสื้อยังไงสวยๆใส่กันวะ เชียร์เซอร์วินเทจ จัดการยากว่ะ
เดี๋ยวครับพี่ครับมีข้าวไหมครับพี่
เหมือนหน้าเหมือนคนขายข้าวไหมล่ะครับ
เดี๋ยวขอโทษ
ก็ได้ปะ
ได้ครับไม่มีครับ
ไปดูที่ตำรวจตีบ้านโกยิไปดูดิ ยากว่ะ หนึ่งเลยวิธีแก้ง่ายตัวหลักก่อน ต้องแก้จากตัวหลักก่อน จริงๆอ่ะผมมองว่าไอ้บ๊อบเนี่ยต้องเปลี่ยนออกจริงๆแล้วนะเว้ยผมมองว่าผมมาให้น้องมันไปเล่นลงเล่นรัดอะไรเหอะ จริงๆนะ ไอ้บ๊อบอ่ะ เพราะไอ้บ๊อบมันไม่มาแล้วอ่ะมันไม่ค่อยมาแล้วมันก็ไปรัดอย่างเดียว ไอ้บ๊อบอ่ะ
อ้าวจบแล้ว
ไปบ้านไปบ้านไปบ้าน ใช่ผมมองว่าให้บ๊อบมันไปทำจำใจตัวเองดีกว่า มันอยากเล่นรัด เรียกเธอเรียกเธอมันทำห้องได้ปะ มันอยากเล่นรัดก็ให้มันไปเล่นรัดดีกว่าผมว่า
ฮัลโหลพี่ ฮัลโหล ลุงเรียกที่บ้านให้เวลา5 นาทีลุงเรียก ไม่ถึงตายแน่โดนจบโลผมเอากลับเอง5 นาที
ไม่ไอพิงค์ตอนเนี้ยผมมองว่าไอพิงค์มันแอบมีไฟหน่อยนะอาจจะไม่ได้เยอะไอพิงค์เนี่ยแอบมีไฟหน่อยนะเว้ยไอพิงค์เนี่ยมาทุกวันเลยนะไอพิงค์จะมาตลอดพิงค์มันเป็นคนที่ มันมาอยู่แล้วอ่ะพิงค์อ่ะ พิงค์มันพอมันจะช่วยเราอ่ะเข้าใจปะคือต้องมองอย่างนี้ครับไอพิงค์อ่ะมันบอกปากมันอ่ะจะช่วยเราถูกต้องไหมมันจะมาตามกูอีกสักพักหนึ่งก็คือตามผมอีกสักพักหนึ่งเพื่อเราขึ้นจักรพรรดิไอพิงค์ก็ยังมีไฟที่จะ หาขึ้นอาวุธกับตัวเองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่กับตัวเองเพื่อช่วยผมแต่ไอ้บ๊อบเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเข้าใจปะ มันแค่รอมาตอนมี story จริงๆแต่ว่ามันไม่ได้อัพ ทีบกับตัวเองเลยผมไม่รู้ว่าไอ้บ๊อบมีปืนบวก5หรือว่าอะไรยังเข้าใจปะ มันต้องขึ้นอาวุธของตัวเองอ่ะให้มันสูงหน่อย นิดนึงอ่ะ tier 2ก็ได้ต้องเป็น tier 2ไม่ก็ tier 3ก็ได้มาเชสักบวก3หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันพอเป็นประสิทธิภาพที่มันจะไอ้นี่อ่ะมากพอ แบบว่าสมมุติใช่ไหมมีปืนบวก5มีปากฉลามแต่ตัวเองต้องอัปเกรดเป็น switchblade หน่อยก็ดีไม้บวก5กับ switchblade เนี่ย2อย่างเนี่ย มันต้องควรเปลี่ยนไม่ใช่ว่ามีแค่ปากฉลามแล้วตัวเองจะหยุดนิ่งอยู่กับตรงนั้นน่ะ ซึ่งมันยังไม่ได้ช่วยแก๊งพอ ถ้าอยากช่วยแก๊งจริงๆอ่ะมันก็ต้องอัปเกรดกับตัวเองขึ้นมามี switchblade และไอ้มีฉลามขึ้นมา switchblade หน่อยโอเค ประมาณนั้น มีปากฉลามมันยังไม่เพียงพอเลย ตอนนี้ในแกงก็ขึ้นสวิตช์เบสกันเกือบหมดครับพยายามจะขึ้นสวิตช์เบสปิดตัวชุบกัน อย่างไอพิงค์เนี่ยไอพิงค์ก็พยายามขึ้นของมันอยู่ อย่างไอบาดีเนี่ยเล่นฉลามเก่งอยู่แล้วอะ ขึ้นสวิตช์เบสก็เก่งไปเลยอะถ้ามี dagger อย่างผมอะเทพไปเลยอะพวกไอเฮียมาดีอะ คือพวกไอมาดีไอเซิร์กเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วครับ
มาแล้วครับ
ได้ปะ
อะไรนะครับลุง
ได้ปะ
เดี๋ยวโทรถามดาวินนะครับน้องมันดูให้อยู่ครับ
ใช่ไอหย่อยสกอตเนี่ยมาทุกวันเลย ไอหย่อยสกอตเนี่ยมาทุกวันเห็นมันตลอดไอหย่อยเนี่ยนานๆทีจะมาทีมาก่อนไอสกอตก็นานๆทีจะมามาก่อนตอนนี้เรามองไอ้ก๊อตไอหย่อยเปลี่ยนไปเลยนะว่าไอหย่อยเนี่ยไม่ต้องผมจะไม่พูดถึงกับไอก่อยไก่ยอดแล้วนะไอหย่อยกับไอ้ก๊อตเพราะว่าเวลาคนไม่มาเราจะมองหาไอ้เหี้ยหย่อยกับไอ้ก๊อตก่อนสองคนแรกแต่ตอนเนี้ยแม่งมาแล้วอะ
ฮัลโหลวิน ได้ยังเนี่ย ลองอยู่ครับ เออ โอเคโอเค ลุงมึงจะเอาเว็บกูไปปะล่ะเอาเว็บไปปะล่ะมีอยู่นะ มีเว็บกับรหัสผ่านอยู่ลองไปลองปะล่ะ
ได้เหรอมันทำได้เหรอ
ผมมีเว็บอยู่ครับลุงเว็บที่
ไม่มันทำได้เหรอตะกี้มันบอกอะไร
เออมันน้องมันลองให้อยู่ครับน้องมันกำลังลองให้อยู่ครับ
กระเป๋า1645อ่ะเถอะ อ่ะเธอกระเป๋าอะไร
กระเป๋า513อ่ะพี่
400 โล
เราต้องมีกระตือรือร้นหน่อย ไอเวทมีของอะไรบ้างเนี่ยเวท
ปืนบวกห้าครับไม้แล้วก็ ปากครับปากฉลาม
ต้องสวิตช์เบสว่ะ มึงได้ตีบ้างยังสวิตช์เบสอะ
ผมว่าจะเอาปืนบวกหกก่อนครับ
ปืนบวกหก ต้องรอกาชามาเดี๋ยวกูช่วยดัน ไม้บวกแปดเหมือนเดิมต้องไม้บวกแปด
ตียากนะครับลุง
ไม่ยากหรอก ตอนนั้นกูหมดมึง250,000มึงว่ายากไหมล่ะ ยังไม่ติดเลยนะ 250,000ยังตาตึงอ่ะไอ้เหี้ยไม้มึงอ่ะไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย
บวกแปดลุงตีไปกี่ทีครับลุง
อะไรบอกแปดวะ
บวกแปดครับก่อนรีตัวครับลุง
จำไม่ได้ว่ะไม่เยอะอ่ะไม่เยอะอ่ะ แต่อันเนี้ย ไอ้เหี้ย บวกเจ็ดเนี่ยอย่างเยอะเลยไอ้สัตว์ไม่ติดไอ้เหี้ยบวกหกอยู่เลยเนี่ย ใครมาวะตำรวจเหรอ
เขาตอบพี่ละ ครับพี่ โอเค เพราะว่าได้แน่นอนพี่ 1.7M อันนี้ ผมลองโทรถามแกด้วยว่าแกติดติดเหรอพี่ ผมอันนี้แหละครับลุงคนเคยเปิดเซิร์ฟให้ผมเขาตอบผมแล้วครับ ผมให้เดี๋ยวผมให้เขาเปิดให้ครับลุง
ได้เหรอ
ใช่ครับเขาบอกว่าขอ5 นาทีครับ
ทำได้เหรอ
ใช่ใช่ครับเขาเคยเปิดเซิร์ฟให้ผมกับเวทอยู่ครับ
ขอบคุณ subscribe นะครับ
โย่
เปิดเซิร์ฟมาครับผมอยากเล่นแบบว่า hardcore อยากเล่นแบบ hardcore อยากเล่นนานแล้วในสิ้นเดือนก็มาแล้วอยากเล่น hardcore แบบ hardcore เลยอะ ไปเจอกันเทียสนะ
ได้ครับลุงนะครับได้ครับลุง